ไปเจอทอมครูชขไร้มากาคือถ้าทุกคนเห็นในวิดีโอที่เป็นตัวทีเซอร์เมื่อกี้ของเอเซฟเนี่ยเขาเป็นคนยื่นมาจับมือเราก่อนด้วยคือแบบเขาไม่มีความจําเป็นที่จะต้องทำองนั้นเลยซึ่งมันทําให้เรารู้สึกอัศจรรยมากเรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือคนที่ ถูกเคารพในวงการมานานหลายปีมากแล้วที่คือเหตุผลที่เขายังถูกเคารพนะเขายังมีคนรักเยอะขนาดนี้เพราะว่าเขายังทําตัวดีสม่ำเสมอแล้วเขาทําให้ถึงแม้เราไม่ได้รู้จักเขาไอ้ถึงแม้เขาไม่ได้รู้จักเราแต่เขายังทําตัวดีใส่เราดังนั้นจะเรื่องอะไรเราถึงจะไม่ชอบเขาอะ่ะไม่ออกทำไมครับนะตอนเร <ผม S 2> าเจอไอนะครับ<อ>ตอนนั้นสตาร<อ>์นเลยสตาร์ทเลยคือไม่คิดว่าเขาจะมา ใส่ใจเราขนาดนี้ครับผมตอนแรกก็อาจจะคิดว่าแบบเออถ้าเราขอเขาถ่ายรูปเขาว่าอาจจะให้เราถ่ายรูปด้วยแต่ไม่คิดว่าเขาจะแบบมายืนคุยเรามีคอนเวอร์เซชันกับเราแล้วก็บอกมาขอบคุณเราที่มาดูหนังเขาด้วยก็รับยันไงบ้างคะแบบว่าเขารู้ไหมว่าเราบินมาจากไทยแลนด์เขาไม่แน่ใจว่าเขารู้มาจากไทยแลนด์ไหมครับแต่ว่าเขารู้ว่าเราบินมาดูหนังของเขาครับผมเขาก็เลยบอกว่าเออขอบคุณมากที่มาดูที่นี่เพราะว่า ดูในจอยังไงมันก็เทียบเท่ากับการดูในโรงไม่ได้และหนังเขาบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์หนังเรื่องนี้ด้วยเขาทําหนังเรื่องนี้สําหรับโรงภาพยนตร์เท่านั้นดังนั้นถ้าอยากจะได้อัตลักที่มันเต็มและตามของโปรดิวเซอร์แล้วต้องมาดูกที่โรงเขาพูดภาษาอังกฤษยาวขนาดนี้เหรอใช่ครับผมใช่กัวบาก็โชคดีที่ภาษาอังกฤษเป็นเป็นเป็นส่ตของตัวเองใช่ตลกเขาพไง ก็มีโอกาสได้คุยนิดๆหน่อยๆครับก็แบบเออใช่มันเป็นสิ่งที่คนเริ่มดูในโรงน้อยลงก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายแต่ว่ายังไงยังไงก็เห็นด้วยเขาว่าไม่ว่าจะดูในโทรศัพท์หรือดูในทีวีที่บ้านหรือดูในคอมพิวเตอร์มันสู้กับการมาดูในโรงหนักไม่ได้ไม่้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยใช่ครับผมเป็นประสบการณ์ที่ทันใจมากแล้วรู้สึกแบบหายเหนื่อยเลยตั้งแต่ที่เราบินมาแล้วก็เดินทางมาถึงที่นั่นเนี่ยรู้สึกหายเหนื่อยเลย ใช่ครับผมใช่ครับก็พอได้เจอพอได้สัมผัสแล้วพอได้คุยกับเขาแล้วก็เลยเข้าใจว่าฮอลลีวูดสตาร์ซูเปอร์สตาร์เป็นอย่างนี้นี่เองก็ฝากทุกที่ตามแบบที่คนไทยก็จะไปแล้วไปนะครับผมชวนมาดูหนังที่ไหน ครับผมก็อยากจะฝากเรื่อง Mission Impossible: Dead Reckoning Part 1นะครับผมวันที่11กรกฎาคมนี้นะครับออฉายที่ SF Cinema ทุฬารงกรภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยครับมีล่าสุดตุ้องานคนเจอไปใช่มอ่าใช่ครับเมื่อวานเลยครับผมสดเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับปีนี้อายุ20เต็มแล้วครับเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเงาก็งานมันเกิดที่ผ่านมาคนเยอะมากครับไมบ่มคิดว่า ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีแฟนคลับที่คอยซพพอร์ตและคอยอให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้และนอกจากงานมันเกิดเมื่อวานง,งานวันนี้คนก็เยอะมากๆคนเยอะเกินคาดมากก็เลยรู้สึกดีใจมากเลยครับผมที่ทุกคนยอมเสียสละเวลาทุกคนยอมเสียสละ ชีวิตส่วนนีของตัวเองเพื่อที่จะมาซัพพอร์ตเราแลวมาอวยพรให้เกิดเราครับของขวัญยังไงบ้างลูกครับของขวัญเยอะมากค่ะยอมรับว่าแต่ก่อนเราขนกลับเองได้เดี๋ยวนี้ขนกลับเองไม่ได้แล้วครับผมต้องเรียกญาติๆมาช่วยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมีคนรักขนาดนี้ไม่เคยคิดครับผมไม่เคยคิดคืออินสไพล์เรชันในการเป็นนักแสดงของผมตอนเด็กๆคือผมอยากให้มี คนที่หลักเราเยอะๆผมอยากให้มีคนแบบซัพพอร์ตเราเยอะๆซึ่งพอวันนี้มันเป็นแบบนั้นแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากและรู้สึกว่าเออเราเออตื่นตันใจกับการที่ทุกคนคอยมาซัพพอร์ตเราเยอะขนาดไหนครับผมไม่ใช่แค่ในไทยแต่ชาวต่างชาติใช่แล้วรวมถึงอินเดียแฟนด้วยที่บินมางานวันเกิดในเมื่อวานก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นกี่ประเทศก็น่าจะยากอยู่ครับผมแต่ว่า หลายประเทศมากครับหลายประเทศมากเพราะว่าเป็นปีแรกที่ต้องมีลาบม,มาช่วยในวงานคอนเสิร์ตด้วยใช่ครับผมรู้สึกดีมากๆครับแผนปีนี้มีอะไรบ้างครับแผนงานในวงการปีนี้แผนงานในวงการปีนี้เหรอครับผมของปลายปีนี้จน ของตอนนี้ไปถึงไปจนถึงปลายปีนี้ก็จะมีพวกแฟนมีด mm. อ่าแล้วก็มีพวกอีเวนต์ต่างประเทศต,ต่างๆครับผมแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องซีรีส์เรื่องคนกลางแล้วไงครับซึ่งจะออนไทม์ในปีนี้อ่าส่วนซีรีส์ปีหน้าอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมอย่างอยงซิงเกิลมีนะครับแฟนอย่างซิงเกิลมีไหมเหรอครับผมก็ ก็อาจจะมีครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร้องเหมือนกันครับอขบคุก็จริงๆแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาในวันนี้และขอบคุณทุกคนที่ดูทางบ้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงวันเกิดที่ผ่านมาและช่วงวันนี้ที่มาที่งานกาลาารีเมียนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่สพอร์ตผมและรับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ Subtitles <laughs> by